สวัสดีแฟนคลับหมอลองหมอลำ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐคนเก่าคนเดิมล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สินำเรื่องราวของน้องยูกิมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกละค่ะ สาวกุ๊กนี่ก็ติดตามแต่น้องยูกิแหมมันเห็น ข่าวเห็นอิหยังของน้องสิก็อยากมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ยินได้ฟังนำกันแหมอยากอัปเดตข่าวสารน้องให้พ่อแม่พี่น้องได้ยินนำกันแหมค่ะ ก็คือมื้อนี้น้องก็มีงานอยู่ลานแสงจันทร์นวนครบางปะอินอยุธยาเนาะคนที่อยู่ใกล้ๆก็ไปให้กำลังใจน้องแหน่เด้อค่ะ คนที่อยู่แฟนคลับที่อยู่แถวละแวกนั่นล่ะค่ะส่งกำลังใจไปให้น้องก็ได้อ่าคันเฮาไปบ่ได้เฮาก็ส่งกำลังใจไปให้น้องก็ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะน้องยูกิล่าสุดก็ได้ โกอินเตอร์แล้วพ่อแม่พี่น้องไปเกาหลีตัวค่ะ ล่าสุดทีมเกาหลีเกาใจก็เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจไปให้กำลังใจน้องยูกิกันนะคะ เดือนกรกฎานี่ค่ะ เจอกันเพิ่นว่ามันแน่นอนหมอลำอินเตอร์ ปังที่สุดสาวน้อยมหัศจรรย์อืม คนมันดวงดีแม่พี่น้อง มันดังอยู่แล้วมันก็แฮงดังขึ้นอีกค่ะแฮงดังคักค่ะ มื้อก่อนน่ะเนาะอาจารย์ประจักษ์ชัยเพิ่นก็ได้แจ้งว่ามีข่าวดีน้องจะได้แสดงเป็นนางเอกละคร นะคะนางเอกละครช่องใหญ่ช่องไหนแล้วก็มารอลุ้นกัน และงานน้องก็เข้าเรื่อยๆ เข้าตลอดนะพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ก็คือน้องปังที่สุดเลยอ่าดังคือดังมากอะช่วงนี้กระแสน้องก็คือไม่มีตก ไม่มีอะไรทำให้น้องแบบว่าตก เพราะว่ามีแฟนคลับเป็นกำลังใจให้น้องเนาะอ่านั่นแหละค่ะ สาวกุ๊กเขมราฐกันเลย ไปเห็น เอ่อดวงไหมพ่อแม่พี่น้อง ดวงของหมอช้าง หมอช้างทศพรนะคะเพิ่นได้อ่านดวงราศีของน้องยูกิน่ะ น้องยูกิเกิดวันที่ยี่สิบสามเมษายนเนาะนั่นแหละค่ะ แล้วสาวกุ๊กก็ไปเห็นมาแหมอุ้ยสมาตรงแท้ ดังที่สุด ปังที่สุดในรอบสิบสองปีเพิ่นว่าสิดวงราศีเมษเพิ่นว่านั่นแหละค่ะสาวกุ๊กก็เลย ไปเห็นก็เลยไปนำข้อมูลมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ได้ฟังนำกันอ่ะว่ามันจะปังขนาดไหนราศีน้องนะนั่นแหละค่ะ มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพราะว่าคนเราคนไทยของเราอ่ะเออมักมีความเชื่อแล้วก็อยู่ได้เพราะความเชื่อแล้วก็ดวงสิแม่เหมือนมันมีความหวังอ่ะใช่ไหมคะเหมือนมีความหวังว่าเออราศีนี้คุณจะถูกรางวัลราศีนี้คุณจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือว่าพบคนที่รักนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้นั่นแหละสาวกุ๊กก็เลยได้นำข้อมูลดีๆ ได้นำเรื่องดวงอย่างเงี้ยมามาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ ว่าดวงน้องมันจะดีขนาดไหนนั่นแหละค่ะพ่อแม่พี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
หมอช้างเปิดดวงราศีเมษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปังสุดในรอบ สิบสอง ปี ชะตาพลิกฟื้น หมอช้างเปิดดวงชะตาราศีเมษ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงปังสุดในรอบ สิบสอง ปี ชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หมอช้างหมอดูชื่อดัง โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก หมอช้างทศพรศรีตุลา เผยคำทำนายดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีเมษ ดวงปังสุดในรอบ สิบสอง ปี ชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส ดวงดาวที่ดีที่สุด กำลังจะย้ายเข้าราศีเมษ ชีวิตเหมือนพบทางสว่าง เรื่องการงานการเงิน มีความก้าวหน้ามากขึ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ตั้งใจไว้ จะได้รับข่าวดี การเงินมีความโดดเด่นที่ดี รวมถึงรายได้ใหม่ที่จะเพิ่มมากขึ้น ชาวราศีเมษ ดวงปังสุดในรอบ สิบสอง ปี ชะตาพลิกฟื้น การเงินสดใส เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นปีสุดปัง ข่าวดีเมื่อผ่านพ้นเดือนมีนาไปก่อน เข้าเดือนเมษายน เป็นราศีแห่งดวงดาวสุกสว่าง เปล่งประกาย ดาวพฤหัส เข้าสู่ตำแหน่งราศีโชค ที่สำคัญมีพระราหูเทวีโชค เรียกว่าชาวราศีเมษเต็มไปด้วยโชค ดังนั้นช่วงครึ่งปีแรก เป็นช่วงที่จัดเต็ม ก่อนหน้านี้ราศีเมษ ก่อนหน้านี้เจอกับดาวมฤตยูมาครบเจ็ดปี แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โบกมือลาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบสี่ ปี ค่อยเจอกันใหม่ ย้ำว่าเป็นเรื่องงานเหมาะมาก สำหรับใครที่ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนงาน อยากทำธุรกิจ จังหวะดวงดาวจัดเต็ม ดังนั้นลักษณะของงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ท่องเที่ยว เดินทาง ออนไลน์ทั้งหลาย จะยังคงส่งผลดี หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ ก็เป็นราศีที่ดวงพลิกฟื้น มีโอกาสเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง มีการขยับขยายไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่มีภาระเยอะขึ้น เหนื่อยขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมาก ส่วนเรื่องการเงิน เด่นทั้งเรื่องรายได้ มีโอกาสปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น รายได้มากขึ้น โชคลาภ การลงทุนที่มีความเสี่ยง จัดเต็มเลยทีเดียว ด้านความรัก คนโสดเตรียมสละโสด ปีนี้มีลุ้นอย่างแน่นอน หรือคนที่มีคู่ มีครอบครัว ก็มีความมั่นคง นอกจากนี้นะครับ หมอช้างยังเปิดคำทำนายดวง เรื่องสุขภาพปี หกหก ผ่านหมอช้างทีวี อี พี พิเศษ ซึ่งกรุงเทพธุรกิจออนไลน์ จะยกคำพยากรณ์เฉพาะราศีเมษ มาให้ได้ฟังกันครับ ราศีเมษ วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม พื้นฐานเป็นราศีที่มีพลังของธาตุไฟแรงที่สุด ใน สิบสอง ราศี ดังนั้นระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เพราะมักจะมีปัญหาเรื่องฟกช้ำดำเขียวง่าย หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับสมอง ความคิด ความวิตกกังวล บางคนนอนไม่หลับ เป็นไมเกรน แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระราหูยังอยู่ในดวง เกือบจะทั้งปี หมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ ที่อาจต้องนอนโรงพยาบาล ภาษาดวงเรียกว่า โรคเวรโรคกรรม ดังนั้นต้องหมั่นเอาใจใส่ดูแลสุขภาพอยู่เสมอ แนะนำให้ออกกำลังกาย ดูแลตัวเองให้มากเป็นพิเศษ ข่าวดีคือ เป็นราศีที่มีดวงดาวที่ดีที่สุด มาอยู่ในราศี พอเข้าประมาณเดือนเมษายนไปแล้ว จะมีข่าวดีเข้ามามากขึ้น มีการเปลี่ยนแปลง มีการรักษาดีๆเข้ามา ให้สบายใจได้มากขึ้น ทางด้านโหรฟองสนานนะครับ เผยผลพระเสาร์จรย้ายราศี ลัคนาสถิตราศีธนู ได้ยศและเงินทอง โหรฟองสนานเปิดคำทำนายผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่นตอนที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โดยฟองสนานจามรจันทร์ ผลของดาวเสาร์จร วงเล็บเจ็ด ย้ายจากมังกรเข้ากุม ต่อคนทุกลัคนาราศี ตอนที่ห้า ภาพจากราศีเมษถึงมีน พระเสาร์จร วงเล็บเจ็ด ย้ายจากราศีมังกร เข้าเดินในราศีกุม เริ่มหนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะเดินอยู่ในราศีกุม ไปจนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านที่ลัคนาสถิตราศีธนู ออกจากทุกข์ที่กลัดกร่อนชีวิตมา ห้าหก ปี เข้าสู่ปรากฏการณ์ใหญ่ สามสิบ ปีมีหนึ่งครั้ง ยาวนานถึงสองปี คือได้เพลิดเพลินยศ เงินทอง ในบรรดาเรื่องดีๆร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ตลอดเวลานั้น นับย้อนกลับไปเป็นเวลาประมาณห้าปีแล้ว ที่ชีวิตของพวกท่านส่วนใหญ่ ออกแนวทุกๆยากๆ แบบดูไม่ค่อยจืด ยิ่งมีเกณฑ์ร้ายอื่นเสริมดวงเข้ามาแล้ว บางท่านเข้าขั้นสาหัส คือประมาณธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกข์ใหญ่ทับตัวให้แบกภาระหนัก ในการสร้างเนื้อสร้างตัว แม้มีโอกาสมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต แต่พวกท่านก็ทั้งทุกข์เครียดเหมือนหินก้อนใหญ่ทับ พระเสาร์จรเจ็ด เดินในราศีธนู ทับลัคนาชะตาแตก ครั้นประมาณมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกข์ใหญ่ย้ายออกจากตัว มาเป็นปัญหาต้องแก้ไขเรื่องเงินแทน เพียงแต่โชคดี ที่พวกท่านส่วนใหญ่มีหรือหาได้ แต่อย่างไร ก็ไม่วายเป็นทุกขลาภหรือลาภทุกข์ ข่าวดีคือ ครั้นตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ถึงวาระออกจากทุกข์ใหญ่ พลิกเป็นมีจังหวะได้โชคใหญ่ ชนิดสะใจ จากหัวหน้าด้านดาวร้าย ชนิด สามสิบ ปีมีครั้งเดียว โดยโอกาสที่รอจะเกิดยาวนานประมาณ สอง ปีครึ่ง ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามโฉลก ท่านทายหมายได้เพลิดเพลาย ยศ เงินทอง ที่สำคัญก็คือ พระเสาร์ ตัวโทษถูกนี้ โดยพื้นฐานเป็นตัวเศรษฐกิจ การเงิน การทำมาหาได้ของพวกท่านอยู่แล้ว เมื่อถึงวาระให้คุณ ก็จะให้เรื่องเงินก้อนใหญ่ หนักแน่น และมั่นคงตามอาการของพระเสาร์ เพียงแต่อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็ได้ ด้านร้าย มีแนวโน้มที่พวกท่านจะทุกข์เรื่องเงิน ที่จะต้องใช้จ่ายในครอบครัว ทั้งเรื่องพ่อหรือแม่ ที่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย หรือจากไป หรือมีเรื่องยุ่งยากมรดก ที่ต้องรับผิดชอบแบกภาระ เช่นมีคนตายในบ้าน ต้องเป็นผู้จัดการมรดก หรือต้องอภิบาลผู้ใหญ่ในบ้าน ที่หมดสภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ จากการที่เคยเฟื่องฟู บางท่านกลับเป็นทุกข์ ตกงาน ไม่มีเงินติดตัว หรือพวกท่านป่วยเอง ต้องใช้เงินรักษาตัวเองสูง จนน่าใจหาย ด้านร้ายอีกหนึ่งอาการที่ต้องเฝ้าระวัง คือเพื่อนฝูงหรือวงสังคมของพวกท่าน อาจจะสร้างปัญหาให้ ตำราบอกเป็นระยะที่ไม่ควรรับรอง หรือค้ำประกันให้ใคร หรือให้ใครยืมเงินทั้งสิ้น เน้นไปที่เพื่อนฝูง แม้แต่คนในครอบครัวเอง ขนาดโดนหลานโกงเงินเป็นสิบล้านก็มี แต่โดยคุณสมบัติประจำตัวของพวกท่าน ที่เป็นนักสู้ รู้จักคิดและวางแผน อย่างรอบคอบก่อนที่จะลงมือทำ เป็นนักบริหารและจัดการที่ดี และเป็นผู้นำดุจธงชัยของกองทัพ ไม่ว่าทุกข์จะทับถมแค่ไหน ขอให้โอกาสนี้ไขว่คว้าเงินให้ได้มากที่สุด นั่นคือทุกไป หาทางรวยไป ตีฝ่าสองปีครึ่งนี้ให้ได้ อะไรที่ดีๆรอพวกท่านอยู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ